มันมีโรคโรคหนึ่งนะนี่เล่าสู่กันฟังสนุกสนุกนะเป็นโรคหัวใจที่เกิดจากฮอร์โมนหรือว่าความเครียดนี่ผิดปกติ บางคนนะ หัวใจบีบตัวเป็นปกตินะพอเครียดมากเช่นเสียใจมีอ่า broke up หรือว่าเลิกลากับแฟนหรืออะไรเงี้ย
อืม
หัวใจจากเดิมบีบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะกลับมาบีบอย่างนี้เลยเหมือนคนหัวใจวายเรื้อรังในในทีมเราเนี่ยบางคนเป็นเป็นอย่างขอบคุณนะครับคุณสมใจ บีบอย่างนี้เลยก็มีนะ
อืม
แล้วมีโอกาสเสียชีวิตด้วยเขาเรียก broken heart syndrome เลย
โอ้
คือคือเขาถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกทาโกซุโบะหรือเรียกว่าโรคไห ไหปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย
โรคไหปลาหมึก
อ่าก็หัวใจมันทำงานผิดปกติอย่างรุนแรงที่เกิดจากความเครียดความวิตกกังวลความเศร้าเสียใจมีนะแล้วอัตราการเสียชีวิตสูงด้วยต้องอยู่ในไอ
โอ้
ซี ยู หลายวันเลยแต่ว่าข้อโรคโรคนี้ข้อดีคือสุดท้ายแล้วพอเหตุการณ์ผ่านไปแล้วหัวใจมันจะกลับมาเป็นปกติได้แค่นั้นเอง
โอ้ อ๋อ เหมือนที่เขาว่ากันว่าตรอมใจ อะไรอย่างงี้ หรือเปล่าคะ ประมาณนั้น
เอ่อการอาจจะใช่อาจจะใช่ พวกนั้นนะคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดผิดเต้นผิดจังหวะอะไรนะแบบเอาเข้าห้องฉุกเฉินสวนหัวใจเลยนะในชีวิตที่ผ่านมาผมทำมาแล้วเป็นสิบสิบเคสเลยนะเคสแบบเนี้ย
อืม ฮะ เจอเยอะด้วยเหรอคะ
แล้วเจอใน
อืม ผู้หญิง
ผู้หญิงอายุยี่สิบกว่าสามสิบกว่าหัวใจวายเฉียบพลัน แล้วพอไปถามประวัติแล้วก็งงว่าเออเหมือนหัวใจเส้นเลือดตีบเลยเส้นเลือดตันเลยแล้วเราพอไปฉีดสีเอ้า
อืมอืม
เส้นเลือดปกติกริบเลยไม่มีอะไรเลยแล้วทำไมหัวใจบีบตัวแค่นี้แล้วก็จะไปถามอ๋อเพิ่งเสียคุณแม่บางคนเพิ่งเลิกกับแฟนอะไรเงี้ยก็
เสียใจมา อื ม
กลุ่มนี้ก็อยู่ ไอ ซี ยู หลายวันนะ ผมเจอมาหลายสิบเคสแล้วอยู่ไอ
โอ้โฮ เป็นกัน
ซี ยูหลายวันจนแป๊บนึงหัวใจกลับมาบีบปกติแล้วก็มีบางคนที่เสียชีวิตด้วย
พบได้
อ่าอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นถึงผมถึงบอกในในไลฟ์ทุกๆครั้งว่าจริงๆแล้วอ่ะร่างกายกับจิตใจอ่ะมัน
อืม อืม
มันสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งกว่าที่เราคิดบางคนนะ
เออ
อ่าพอเรามีสุขภาพจิตที่ดีไปนั่งสมาธินั่งสมาธิร่วมกับกินยงกินยาอย่างเหมาะสมมีวินัยในการกินยาไม่เครียดอะไรเงี้ยหัวใจกลับมาดีเยอะแยะเลย
ค่ะ อืม อืม อืม
ฉะนั้นในยุคปัจจุบันมันถึงคนเป็นโรคหัวใจเยอะขึ้นไงเพราะว่ากลับกันเพราะปัจจุบันความเครียดก็เยอะมลภาวะก็เยอะโรคก็เยอะอะไรเงี้ย
อา อืม
ฉะนั้นก็กลับมาที่เรื่องเดิมมันเป็นความ balance กันฉะนั้นในไลฟ์เราก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นปัจจัยด้านดีก็คือการหาความรู้นั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ